2 3 4 5 6 7 โล 1 2 3 โล โล 1 2
เอาไหมนี่
เจ้าอาวาส มาหลายท่านหลายองค์นะครับที่จำได้กับมีครูบาน้อยครูบาธรรมชัย หลวงพ่อแก้วนะครับ ได้เวลาแล้วเนาะ เอาแล้วเนาะครับเนาะ ก็ ครับได้เวลาและคืนนี้ก็ญาติพี่น้องทุกคนเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็อันดับต่อไป ครับเชิญทุกท่านประนมมือนะครับเนอะ ยังเอติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มาตาติยัมปิมายังพันติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ก็มาไล่โพด แต่ที่มาติแต่คืนนี้อาตมาเอาธรรมะวิบาก ตามที่เจ้าอาวาสเป็นมอบหมายมาฮือเตความจริงและความจริงนะคือเจ้าอาวาสนะ คืนแรกแต่เป็นมาบ่ได้ เป็นไข้กันหมดเจ็ดรูป พระสี่เน้นสามในวัดเนี่ย เป็นไข้เป็นวัดเป็นเมื่อยกันให้วัดกูคู่กูเฮือนอันนี้ปวดใจกันมาเราเสียคาถาที่ไหน นะอันนี้ก็ผมเป็นน้องสาสาธุชนก็เข้าใจด้วยจริงว่าโอ้เจ้าว่าขึ้นแต่เนี่ยตามที่เจ้าบอกนี้ต้องคือเปิดลงมาได้นะเป็นสุติแล้วนะก็เลยมอบหมายนะสมจริงอาตมาเสมอ คือระลึกนึกถึงความตายอยู่เสมอนั่นเองบ่พึงประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะความตายมันเกิดได้ขึ้นทุกเมื่อทุกขณะทุกสถานที่ กับทุกเขตทุกวัย บ่เคยคิดว่าเขาจะ ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
กุศลธรรมา
กุศล ธรรมา อัพยากตาธรรมา กตเม ธรรมากุศลาย สมิงสมัย ธรรมาวจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนัสสะหะตังญาณสัมปโยตังโล ปาลัมมนังวาสา ลัมมนังวาปัฏฐาลัมมนังวา ลาสาลัมมนังวาโห ตาภาลัมม
อุปาทวยธรรมิโน อุป
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญคุณสุกันดา หัด ครบพอดีเนาะ อันนี้จื่อมันเกินไปจื่อหนึ่งเนาะ กำพูดอย่างไรก็ขอเชิญนั่นนะคุณสุดา เมืองตั้งนะครับ
เตรียมยาน้ำเลยพระสงฆ์ขึ้นยะถาก็หยาดน้ำเลย ยกยะถาก็ให้หยุด ประนมมือหับพรในตุสัพปี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตัง ปฏิตังตุมหังกิปเมวะจะมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
มีชื่อว่าหนานสุวิทย์นะครับ
รู้ว่าชีวิตมีความตายเป็นที่สุดแน่นอน จึงได้หีบขนขวายบำเพ็ญคุณงามความดีบุญกุศลไว้จนเต็มความสามารถของตัวเองแล้วเมื่อถึงเวลาจะตายย่อมบ่วิตกกังวลหรือร้อนรนประการใดๆตายไปที่ว่าจิตเตอสังกิริเทสุคติปฏิกังขาซึ่งแปลว่าเมื่อจิตบ่เศร้าหมองสุคติย่อมเป็นที่หมายปลายเป็นเช่นไรแล้วจึงบ่ควรประมาท ก็ขอส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันได้ทำในวันนี้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้วในวันนี้จงติดตามไปถึงยังดวงวิญญาณของพ่อบุญส่ง พันจินดาผู้หลงลับไปสู่ปรโลกไปนาได้ทราบและได้อนุโมทนา ได้สำเร็จเป็นปัตตานุโมทนาไมเป็นปัจจัยดลบันดาลให้ได้รับความสุขเกษมสำราญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปอาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาก็หาว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีโดยประกาศฉะนี้
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธัมมาอกุศ
ลาธัมมา อัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปโยยเวทนายสัมปโยตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนา
อันดับต่อไป คุณเหรียญทอง สกุลกิตวิวัฒน์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปส
จะสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข
รอคนมาครับสักครั้งสักดังหน่อยนะครับ ก็คงจะเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คงจะมาพบ